เพราะผมไม่รู้ว่า
รวมพลังช่างฮะตอนนี้ฮะ
เพราะผมไม่รู้ว่า
เออบางไม่ได้ช่างไฟบางอิเล็กทรอนิกส์
อ่า
ลองดูที่บาง
ฟังที่เน็ตสาย
อ่าไม่ใช่อันนั้นที่หนีบสายเฉย
อืมใช่ อืม ดูว่ามันจะแกะออกมาได้ไหม
อืม ดูว่ามันหลุดหรือเปล่า
อ่าจะดูว่าไฟมันช็อตอะไรเปล่า
อ่าเฉยๆไม่ต้องถึงมือจ้าง
ก็ที่ไอ้นั่นไฟนี่เฉยๆนี่
ๆอันนี้ตัวล็อกสายไฟเฉยๆ
ตัวล็อกอีก
อืม อืม
เอ่อตัวล็อกไปถึงไหนอ่ะ
เนี่ยเปิดได้นี่มั้ย
แงะได้บ้างว่าอย่างแงะได้นะ นะ
เออก็ว่ามันเปิดได้
ไหนแกะไอ้นั้นแล้วไม่ออกเหรอน้องนนท์
ได้ทีเนี่ยมันน่าจะแกะได้นะ
นี่
แกะได้แกะได้อยู่บางบางง้างอ่ะง้างง้างง้างเอาไขควงง้างออกนะใช่
มันยังไง
ระดับหัวหน้าช่างทั้งนั้น
มันเนี่ยครับ อืม
ช่างทำลายล้าง
ไม่ใช่ มันต้องง้างได้ดิ มันมองไม่เห็นมันมืด
ดึงว่า
ไม่รู้มันบางเข้าบนล็อกแบบนี้